วันนี้เกมอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเอ็ด นะครับ ก็วันนี้มาเริ่มทำ quest กัน มันมี quest เข้ามา สาม quest อะ เดี๋ยวผมจะทำ quest อันนี้ก่อน ไม่ใช่เพียงแสงดาวเท่านั้นที่รู้ quest อยู่ตรง map ทะเลแห่งดวงดาว ตรงท่าเรือไร้ขอบเขต มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมา ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงนะ ลืม <laughs> ก่อนหน้านี้ตรงนี้ตรงกลางมันไม่มีอะไรเลยใช่ปะ จำไม่ได้ สั่นระฆังดาว แล้วคริสตัลแสงดาว จะร่วง หมายถึงแสงอันนี้จะร่วงลงมาเหรอ ไอ้ที่เราวิ่งเก็บดาวทั่วแมปนี้ประจำวัน วันละสามจุดนี่ มันจะมารวมตรงนี้เหรอ แต่เมื่อกี้ผมวิ่งเก็บไปแล้วสองจุดอะแถวๆนี้ ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวกด next ไปก่อน มากดกระดิ่งตรงใต้ต้นไม้ มาคุยกับต้นไม้เพื่อดูจำนวนดาวหรือ ถ้าทิ้งไว้นานๆมันจะเต็ม หมายถึงว่ามันเป็นโบนัสที่ได้เพิ่มขึ้นมาจากที่เราวิ่งสามจุดนั้นหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ผมวิ่งเก็บดาวไปแล้วหนึ่งจุด เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปสั่นระฆังที่อื่น โอเค ออกนอกรัศมีต้นไม้แล้ว อันนี้เป็นอันปกติที่เราวิ่งเก็บทุกทุกวันประจำวันถูกไหม ถ้าผมไปสั่นระฆังตรงนี้แล้วเก็บดาวตรงนี้ล่ะ ไม่เกี่ยวกับข้างนอกใช่ไหม คือมันเป็นโบนัสที่ได้เพิ่มมาอีก ของต้นไม้ คือเก็บได้ทั้งวันเหรอ ไม่เข้าใจ <laughs> มันจะเต็มสี่สิบใช่ไหม แล้วตรงนี้คืออะไรคลัง ผมเห็นเวลาตรงนี้มันยังไม่ศูนย์ศูนย์แต่ตรงนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตรงนี้ลดลงคืออะไร เหมือนมันจะลดทุกๆสิบวินะ ถ้าหมดนี่ก็คือหมดเลยถูกไหม ไม่มีแสงดาวในคลัง ก็คือวันนี้ทั้งวันเราไม่สามารถเก็บแล้ว เก็บได้แล้วถูกไหม ผมคิดว่าวันหนึ่งมันน่าจะให้สี่สิบ แต่ว่ามันสามารถดองไปเก็บได้สามวันเป็นร้อยยี่สิบ อันนี้ผมเดาเอานะ ไม่แน่ใจ เพราะว่าวันนี้มันเพิ่งอัปเดตมาวันแรก ผมไม่ได้ศึกษาข้อมูลล่วงหน้าด้วย ไม่ชอบศึกษาข้อมูลล่วงหน้าเกี่ยวกับแพทใหม่ น่าจะอย่างนั้นแหละ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับดาวที่อยู่ข้างนอก ดาวที่อยู่ข้างนอกเราก็วิ่งเก็บได้ปกติ มันน่าจะเอาไว้สำหรับผู้เล่นที่มาเล่นทีหลังจะได้เก็บดาวในแมปนี้ทันผู้เล่นเก่า โอเค เก็บครบแล้ว เราจะได้ตรงนี้สี่สิบใช่ไหม จากต้นไม้ตรงนี้ แล้วก็ได้ตรงนี้อีกสามสิบ แต่ไอ้นี่ถ้าเราเก็บครบแล้วมันจะกลายเป็นไอ้นี่ใช่ไหม เป็นอันที่สอง อันนี้ถ้าเก็บกี่อันนะรวมกันแล้วเป็นไอ้นี่ จำชื่อไม่ได้ <laughs> เรียกไอ้นี่ โอเค quest ก็เสร็จแล้ว มันเป็น quest สอนในต้นไม้ตรงนี้ ที่ให้เก็บดาวรายวัน มีอะไรมาขายใหม่ มีของเข้าตู้ถาวรสองอัน ที่เหลือก็ อันนี้เป็นแบบจำกัดเวลา